แจ้งข่าวดีอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามตารางการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในการเยียวยาจากทางรัฐบาลหรือว่าการจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนในสามกลุ่มเปราะบางนี้นะคะยังคงเหลือสิทธิ์ในการช่วยเหลืออีกหกเดือนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายที่จะมีการจ่ายเงินอีกหกเดือนนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้แชร์ไว้เก็บไว้เซฟไว้จะได้รู้ว่าจะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินอย่างไรเมื่อไหร่แบบไหนและใช้จ่ายได้อย่างไรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารตารางการจ่ายเงินหกเดือนสุดท้ายนะคะสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมๆกันค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยเพื่อเป็นประสบการณ์ดีๆให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะวันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารตารางการจ่ายเงินสำหรับหกเดือนโค้งสุดท้ายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการเยียวยากลุ่มเปราะบางซึ่งในส่วนของคุณผู้ชมในสามกลุ่มนี้เรามาดูนะคะว่ามีการจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมมีใครบ้างและถ้าหากมีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่มีการเปลี่ยนนโยบายในการบริหารประเทศใหม่นะคะคุณผู้ชมในสามกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแรกๆที่จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทั่วหน้าซึ่งต้องมาลุ้นอีกครั้งหนึ่งกับรัฐบาลชุดใหม่นะคะว่าเมื่อไหร่จะมีการจัดตั้งและปรับเพิ่มทันทีเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทขยับขึ้นเป็น สามพัน บาทแน่นอนค่ะคุณผู้ชมแต่ในส่วนของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกเดือนสุดท้ายที่จะมีการจ่ายเงินนะคะเรามาดูว่าพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์กันอย่างไรบ้างค่ะแชร์เก็บไว้ก็ได้นะคะกลุ่มแรกก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะคุณผู้ชมเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเนี่ยทางรัฐบาลโดยกรมบัญชีกลางนะคะหรือว่ากรมกิจการเด็กน่ะจะมีการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดในทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะซึ่งปกติก็จะจ่ายในทุกๆวันที่สิบค่ะสำหรับการจ่ายเงินในครั้งนี้โอนตรงเข้าบัญชีในส่วนของผู้ปกครองที่ได้รับสิทธิ์นะคะหรือว่าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในส่วนของใครนะคะที่คลอดบุตรใหม่หรือว่าเป็นเด็กที่จะต้องลงทะเบียนใหม่ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่นะคะอบต.เทศบาลหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่เด็กอยู่ก็ได้ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นผู้ดูแลก็ได้ค่ะคุณผู้ชมโดยเอกสารหลักฐานก็ตามเงื่อนไขที่หน่วยงานบริการในส่วนของทางภาครัฐขอนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมส่วนกลุ่มที่สองนะคะคุณผู้ชมที่จะจ่ายเงินอีกหกเดือนสุดท้ายสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็คือการจ่ายเงินในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศค่ะแน่นอนค่ะผู้สูงอายุทั่วประเทศก็ลุ้นนะคะสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ว่าจะมีการเพิ่มวงเงินให้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาททันทีเลยในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ต้องไปดูในเรื่องของงบประมาณก่อน และจะมีการปรับเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ให้เป็น สามพัน บาท ก็ต้องติดตามในส่วนของทางรัฐบาลชุดใหม่ แต่ที่แน่ๆค่ะ ในวันที่ สิบ ของทุกๆเดือนนะคะ ก็จะมีการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งยังคงจ่ายแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกตินะคะคุณผู้ชม ยังไม่มีการปรับเงินเดือนเพิ่มแต่อย่างใดให้กับผู้สูงอายุนะคะ การจ่ายเงินยังคงจ่ายเหมือนเดิมตามปกติเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ ตามเกณฑ์อายุเลย หกสิบ ปีถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท แล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ส่วนการปรับเพิ่มวงเงินจากทางรัฐบาลชุดใหม่เรามารอรุ้นอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของการจ่ายเงินอีก หก เดือนต่อไปนี้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะจ่ายในทุกวันที่ สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากชนกับวันเสาร์และวันอาทิตย์นักขัตฤกษ์ก็จะเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมส่วนกลุ่มสุดท้ายที่ได้รับการจ่ายเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลก็คือในกลุ่มผู้พิการนะคะคุณผู้ชมผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือในครั้งนี้ก็คือแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี กลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารให้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท กลุ่มที่สองก็คือผู้พิการที่มีอายุนะคะ สิบแปด ปีขึ้นไป กลุ่มนี้นะคะจะได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลหรือว่าเงินเดือนผู้พิการอยู่ที่ แปดร้อย บาท แต่ถ้าหากท่านเป็นผู้พิการนะคะที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ แล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วย กลุ่มนี้จะได้รับเงินเพิ่มพิเศษขึ้นมาอีก สองร้อย บาท ผ่านบัญชีธนาคารเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีการจ่ายให้ในทุกๆวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนค่ะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของตารางการจ่ายเงินนะคะคุณผู้ชม เริ่มในการจ่ายเงินเดือนมิถุนายนนี้ สาม กลุ่มเปราะบางก็จะได้รับการจ่ายเงินในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ค่ะ ส่วนเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นวันที่ สิบ กรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันจันทร์นะคะ ตามมาด้วยเดือนสิงหาคมก็จะเป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบ สิงหาคมค่ะ ส่วนเดือนกันยายนนะคะ เป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะจ่ายในวันศุกร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ส่วนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง สาม กลุ่มนี้นะคะ ในเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม ต้องรอในเรื่องของงบประมาณใหม่จากทางรัฐบาลชุดใหม่ที่เข้ามาบริหารประเทศ ส่วนจะมีการเพิ่มวงเงินอะไรหรือไม่อย่างไรทางช่องจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากไม่มีการปรับเพิ่มอย่างไรในทุกๆวันที่ สิบ ก็จะได้รับสิทธิ์เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา แต่อย่างไรรัฐบาลชุดใหม่หลายๆคนก็หวังและก็ลุ้นนะคะว่าจะต้องมีการปรับเพิ่มวงเงินให้แน่นอนนี่คือตารางการจ่ายเงินแชร์ไว้เก็บไว้เลยนะคะสำหรับ หก เดือนสุดท้ายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบาง เด็กผู้สูงอายุ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดรวมไปถึงผู้พิการด้วยค่ะ คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะ หากคุณผู้ชมท่านไหนฟังแล้วดีมีประโยชน์นะคะ คลิปนี้แชร์บอกต่อเปิดประสบการณ์ดีๆให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ